สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่นะสำหรับเกม NARAKA เองนะคะ ก็เป็นเกมที่เหมือนจะเล่นง่าย แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ก็เล่นไม่ง่ายเลย ในเกมนี้นะคะ ทุกคนก็จะต้องใช้เวลาฝึกฝนนะคะ เพื่อที่เราจะเก่งขึ้นนะ อย่างกับว่าเราเป็นจอมยุทธจริงๆเลย ในเกมนี้นะคะ ก็มีเทคนิคมากมายอาวุธแต่ละอย่างก็เล่นไม่เหมือนกันนะคะ ท้าทายผู้เล่นทุกคนมากๆเลยนะคะ ในวันนี้เราก็รวบรวม 10 เทคนิคที่ควรรู้ภายในเกม NARAKA กัน ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคในนี้นะคะ ก็จะเป็นเทคนิคพื้นฐานที่เพื่อนๆทุกคนต้องรู้ไว้เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เพื่อนๆเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับการตั้งค่าภายในเกมด้วยนะคะ ที่เราจำเป็นจะต้องตั้งค่าใหม่ เพื่อให้เล่นเกมได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็พยายามรวบรวมเทคนิคนะคะ ที่คิดว่ามีประโยชน์แล้วก็เพื่อนๆจะได้ใช้กันแน่ๆนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเหมือนกันกับเราวันนี้นะคะ ก็จะมีโปรแกรมที่จะมาแนะนำแล้วก็ให้เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะคะ โปรแกรมที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือโปรแกรม GearUp Booster ลองมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ก็วิธีการใช้งานง่ายมากๆ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ติดตั้ง สมัครและล็อกอิน หลังจากนั้นนะคะ ก็กดเลือกเกมที่ต้องการ Booster แค่นี้เอง ตัวโปรแกรม GearUp Booster จะช่วยปรับปรุงในเรื่องของความเสถียรของอินเทอร์เน็ต ทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยมีความลื่นไหลนะคะ ลดความแหลกความกระตุกของภาพภายในเกม ตอนนี้โปรแกรม GearUp Booster ก็ได้ร่วมมือกันกับเกม NARAKA โดยเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรี ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าใช้งานแล้วติดใจเพื่อนๆก็ค่อยไปสมัครใช้งานกันต่อได้เลยค่ะสำหรับเทคนิคนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บของเปลี่ยนเกาะต่างๆนะ อย่างเช่นถ้าเรามีเกาะขาวนะ เราต้องการเก็บเกาะสีฟ้า เราสามารถกด E ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเกาะสีฟ้าอยู่แล้วเราอยากจะเก็บเกาะสีขาวขึ้นมาเนี่ย เราจะกด E ไม่ได้นะ เพราะว่าเรามีเกาะที่มันขั้นสูงกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนทันที เราสามารถกดเลข3ได้เลย นี่นะคะ ก็คือมันจะเปลี่ยนให้ทันทีนะ ไม่ว่าเกาะนั้นจะเต็มหรือไม่เต็ม หรือว่าเป็นสีอะไรนะคะ ก็คือเปลี่ยนแทนกันได้หมดเลยนะคะ เรื่องของอาวุธนะคะ ก็จะคล้ายๆกับการเก็บเกาะนั่นเองนะ ก็คือถ้าเรามีอาวุธที่ดีกว่านะ แล้วเราต้องการ สมมติว่า อย่างนี้นะคะ เรา มีอาวุธขาว เราต้องการเปลี่ยนเป็นอาวุธสีฟ้า อันนี้เรากดเลข3ได้เลย เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะ ถืออาวุธ เป็นนันชักประเภทเดียวกับอันนี้นะคะ ที่เป็นสีฟ้า ก็คือมีนันชักขาวอยู่ ต้องการเปลี่ยนเป็นนันชักสีฟ้า เราสามารถกด E ได้นะ แต่ถ้าเป็นนันชักสีฟ้า เราต้อง
The shadow will shortly begin to spread.
การเก็บสีขาวขึ้นมาเนี่ ย มันจะกดไม่ได้นะคะ เราต้องใช้เลข3แทน มันก็จะแบบ เก็บขึ้นมา แต่เนี่ยถ้าเกิดมันติดกันอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหานิดนึง ก็คือมันก็จะเก็บยากเนาะ ถ้ามันติดกันแบบนี้ มีโอกาสเก็บผิด เพราะฉะนั้นบางทีเราจะเปิดแท็บเอา ถ้าเกิดว่ามันอยู่กันเยอะๆมากๆ ก็อาจจะต้องใช้แท็บช่วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ชิ้นเดียวเลย เราก็จะใช้เลข3ได้ ส่วนอันนี้เป็นเทคนิคการเก็บโซบูมแบบรวดเร็วนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเราเก็บของเราจะต้องเปิดแท็บขึ้นมาเนาะ แล้วก็เก็บของต่างๆ โซบูมเนี่ยก็เช่นเดียวกันเราสามารถกดแท็บแล้วก็คลิกซ้ายได้ แต่มันจะมีวิธีที่เร็วกว่านั้น เราเพียงแค่เรากด E นะคะ กด E 2ทีใกล้ๆนะ กดแบบนี้ปุ๊บๆได้เลย ก็จะสะดวกกว่ามากเลยนะคะ เวลาที่แบบศัตรูเยอะๆนะคะ เราไม่ต้องกดแท็บเพื่อมาคลิกอีกรอบนึงนะ เราสามารถกด E 2ครั้งแล้วก็เก็บ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ โอเค แล้วก็เรื่องของการปั๊มยานะทุกคน ถ้าเกิดว่า เรากดเลข4ก็จะเป็นการปั๊มยาเลือดเนาะ ถ้าเลข5ก็เป็นปั๊มยาก่อ เราจะกด
Oh,
4 เดินไปด้วยแบบนี้นะ
always use protection.
จะเป็นการแบบโยกหลบ ศัตรูไปเรื่อยๆ แบบเนี้ย ดึบดึบดึบ ก็คือมันจะแบบว่าช่วยให้เรานะคะ หลบจากการโดนยิงได้ หรือว่าโดนศัตรูแบบ เล็งเป้าอะ แบบถ้าเกิดเรายืนนิ่งๆเพื่อปั๊มนะคะ เขาก็จะเล็งเราได้เนาะ ยิงมาได้ แต่ถ้าเราหลบแบบนี้มันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆด้วยนะ แล้วก็ เป็นการแบบ ทำให้เขาเล็งเราได้ยากมากขึ้นนะ โอเค แล้วก็มาอีกอันหนึ่ง อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่านะคะ ก็คือเราสามารถที่จะ ก่อ หลังคาข้างบนได้นะ มันจะอยู่ตรงคำนี้นะคะ มันจะเป็นแบบว่า เราจะสามารถกระโดดขึ้นไปเกาะแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเราไม่ตั้งนะ ลองทำให้ดู ถ้าเราปิดไว้นะคะ มันจะเกาะไม่ได้นะ เห็นไหม ว่ามันแตกต่างกัน มันจะเกาะได้แค่ข้างๆเนาะ พอเราจะเกาะขึ้นไป เอ๊ะ ทำไมเกาะไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ไปตั้งค่านี้นั่นเอง อันนี้สำคัญมากนะ ทุกคนต้องไป เปิดไว้นะคะ นี่ มันก็จะกระโดดเกาะได้เลย แบบต่อมาการใช้ Q นะ การกด Q เนี่ย นอกจากเอาไว้ฮุกแล้ว มันเอาไว้ทำให้เราเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นด้วยนะ แล้วก็ ในจุดบางจุดเห็นไหมว่ามันมีต้นไม้อย่างนี้นะคะ พอเรากดไปปุ๊บ มันจะเห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ เนี่ย จะลบสิ่ง ที่แบบว่าเกะกะตาไปนิดนึงอ่ะ มันก็จะลบออกไป เราก็จะเห็นอะไรได้ง่ายขึ้น แต่เราก็ไม่ได้กดไว้ตลอดนะ ก็คือจะแบบ กดเปิดเปิดปิดปิดเนี่ยแหละ ให้มันเป็นการเช็คนะ อันนี้จะเอาไว้ใช้แบบใช้เยอะมากเลยนะ เวลาไล่ศัตรูก็ใช้เนาะ แล้วก็เวลาที่แบบว่าอย่างต้นไม้พวกนี้ เราก็กด Q ไว้เช็คนะคะ คือบางทีก็จะมีศัตรูที่แอบอยู่ข้างบนต้นไม้เนาะ เรากดไปเงี้ย เห็นไหมว่ามันเห็นแบบเกือบหมดเลยนะ แล้วก็สิ่งก่อสร้างเนี่ยมันก็จะช่วยแบบว่าลบภาพบางอย่างออกไปเนาะ ทำให้เราเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้น โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่เอาไว้เช็คศัตรูได้นะคะ คือการกดปุ่มเปลี่ยนภาษา อันนี้มันจะเป็น default มาเนาะ ก็คือกดปุ๊บมันจะล็อกเป้านะคะ แล้วก็จะเห็นเลือดศัตรูด้วย นี่ จะเห็นเลือดศัตรู ในระยะนะ ระยะประมาณ 20 เมตร
Oh, they're close.
เนี่ยถ้าเข้ามาในระยะแล้วเรากดมันก็จะเห็นเลือดนะ แล้วก็จะเป็นการล็อกเป้า กดอีกทีนึง เพื่อ cancel
Things are getting spicy.
ประมาณนี้นะ เอาไว้ใช้ได้นะ บางทีที่แบบว่าเราอยากเช็คเลือดเขาก่อนนะว่าเลือดเขาเยอะกว่าเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปกดเช็คได้ โอเค ต่อมาเป็นการเลือกทิศทางในการโจมตีนะ เราสามารถกด W นะคะ หรือกด W ก็ได้นะ หรือกด WASD ได้ทุกปุ่มเลยนะ จะเป็นการแบบว่า
The shadow will shortly begin to spread.
สามารถเลือกปล่อยไปอีกทางหนึ่งได้ สมมติเราชาร์จอยู่อย่างนี้ เราไม่ต้องการปล่อยไปข้างหน้าแล้ว เราหันกล้องกลับมา แล้วก็กด W ไว้ แล้วก็หันกล้องไปทางที่เราต้องการจะปล่อย นี่ ปล่อยไปนิดนึง แล้วก็หันกลับมาก็ได้ ใช้ได้กับทุกอาวุธนะ
The shadow thickens.
เนี่ย เราแบบชาร์จไปข้างหน้าใช่ปะ เอ๊ะ เราหันมาข้างหลังอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือสามารถเอาไปปรับใช้กับทุกอาวุธได้เลยนะ มันทำแค่แบบว่า เรากดทิศทางไปก่อน แล้วเราก็หันไปทางที่เราต้องการ โอเคทุกคน อันนี้นะ ก็จะมาพูดถึงการ ปิดอาวุธนะ ปิดการใช้อาวุธแบบไวๆเนาะ คือ บางทีอ่ะเราวิ่งไปใช่ไหมเราเก็บมาได้ปืน2อันอ่ะแล้วเรายังไม่มีอาวุธใช้เลยแล้วแบบ มันก็จะแบบไปหยิบอาวุธมาใช้แบบนี้บางทีอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเราไม่เป็นอ่ะเราโยนทิ้งไปเลยนะโยนอาวุธทิ้ง เพื่อให้ตัวเราอ่ะถือมือเปล่าใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถปิดการใช้ได้แบบนี้นะคะ
<sighs> Impatience is a turnoff.
ก็คือกดปุ่ม B นะ มันจะเป็นเปิดปิด อ๋ออันนี้เราไป setting เพิ่มนิดนึงนะคะ ทุกคนจะเซตเหมือนเราก็ได้ หรือว่าจะใช้ตามที่เขาให้มาเลยก็ได้นะ มันจะอยู่ตรงนี้ คำว่า เอาใหม่ setting นะคะ แล้วก็ คำว่า control นะ แล้วก็ remap เนี่ย เราจะมาตรงคำว่าอันนี้ ตอนแรกมันจะเป็นเลข0นะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนจะใช้เหมือนเราอ่ะ ก็เปลี่ยนมาเป็น B ปุ่ม B ได้ มันก็จะช่วยเรานะคะ ในการแบบเราถืออาวุธอยู่เราต้องการเปลี่ยนมาใช้มือ
Could a girl get some help here?
ได้อย่าง สะดวก แล้วพอเราจะใช้แล้วก็จะกลับมาใช้อาวุธใช่ไหมเราก็กดปุ่ม ลูกกิ้งเหมือนเดิมนะคะ หรือว่ากดเลข1เลข2ก็ได้ แล้วแต่คนถนัด ถ้าจะเปลี่ยนมาใช้มือก็กด B ประมาณนี้ อันนี้ก็ ต้องมาเซตกันนิดนึงนะคะ โอเค อีกอันที่จะต้องเซตนะ มันจะเป็นเรื่องการสลับอาวุธมาใช้เอง มันจะเป็น auto สลับอาวุธเนาะ เวลาที่เราโดน parry อาวุธหล่นอ่ะ มันจะเอาอาวุธในคลังนะคะ เปลี่ยนมาให้เราถือนะ โดยที่แบบ มันก็จะเรียงตามลำดับ อาวุธที่อยู่ในคลังนะคะ ชิ้นแรกเนาะ ก็ไล่มา แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแต่อาวุธปืนนะ มันก็จะไม่สลับมาให้นะทุกคน มันจะสลับเฉพาะอาวุธที่อยู่ในคลังที่เป็นอาวุธระยะใกล้นะ อันนี้เราปิดไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิด เพื่อนๆยังไม่ได้ปิดอ่ะ มันจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะ สำหรับ เท่าที่เราเข้าใจเนี่ย เราไปปิดคำนี้ไว้นะ Auto Switch Weapon After Being Counter ก็คือ ถ้าเราโดนเคาน์เตอร์เนี่ย มันจะสลับอาวุธให้เองใช่ไหม ถ้าเราปิดไว้เราก็จะต้องหยิบอาวุธขึ้นมาเอง เพราะว่าข้อเสียของการแบบที่มัน auto มาให้อ่ะ คือบางอาวุธอ่ะ เราไม่ได้ถนัด เราไม่ได้อยากเล่นนะ เรามีอาวุธอื่นที่เราอยากเล่นมากกว่า อย่างเช่นแบบ ในคลังอาจจะมี long sword dagger อะไรอย่างเงี้ยนะ สมมติมันก็จะหยิบ long sword มาให้ สมมติเราไม่อยากเล่น long sword เราอยากเล่น dagger มากกว่า เราก็ต้องมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งอยู่ดีใช่ไหม ก็คือแบบ คือที่มัน auto มาให้อะ เราก็ไม่ถูกใจอยู่ดี เราก็เลยคิดว่าเลือกเองนะคะ น่าจะดีกว่า เราก็เลยจะไปปิด การตั้งค่าไว้นะ มาที่ setting gameplay นะ แล้วก็ อันเมื่อกี้ auto นะ ปิดไว้ ทีนี้เวลาที่อาวุธหล่นอ่ะ บางคนจะแบบ สมมติเราถือเป็นปืนไว้เนาะ อาวุธหล่นแบบนี้ เราต้องการเปลี่ยนอาวุธมาใช้แบบไวๆทำยังไงนะคะ เราก็แค่กดแท็บนะ แล้วก็คลิก1ครั้ง มันจะเปลี่ยนมาให้เลย แล้วก็หยิบมาใช้ได้ แบบนี้นะคะ จริงๆในของในคลังเนี่ยเราสามารถ กดแล้วก็ เลือกได้เลย แบบเนี้ย ก็คือกดแท็บแล้วก็คลิกไปที่อาวุธที่เราต้องการใช้นะ คลิกซ้าย1ที มันก็จะเปลี่ยนแทนให้เลย หรือว่าเราถืออาวุธปืนอยู่ เราต้องการ ไม่ใช้อาวุธปืนแล้ว เราก็คลิกซ้ายอาวุธที่เราต้องการ มันก็จะมาที่ช่อง เลข2เลยนะ อยู่ที่ว่าเราเลือกอันแรกไว้เป็นอะไร ถ้าเราเลือกเลข1ไว้อยู่ ตอนนี้เราถือ dagger เราคลิก1ทีเป็นนันชัก มันก็จะเปลี่ยนนันชักมาให้เลย แบบนี้นะคะ มันก็จะรวดเร็วมากๆ โอเค อีกอันนึงนะที่เพื่อนๆสามารถไปดูข้อมูลได้เนาะ เกี่ยวกับเรื่องเจด อันนี้เราอาจจะแบบ แนะนำนะคะว่าลองไปดูใน หมายถึงถ้าจะดูวิธีการใช้งานนะคะ ว่าอันนี้ใช้งานยังไง เอฟเฟกต์ที่มันออกมาจะเป็นยังไงนะคะ อย่างยกตัวอย่างเนาะก็ สมมติว่าเราอยากดูว่าเฮปต้านะคะ ใช้แล้วมันจะเป็นยังไงหรอ เราก็กดมาคลิกตรงนี้นะคะ คือในนี้นะมันจะมีบอก มันจะมีภาพให้ดูนะคะว่าการใช้เจดอันนี้แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ แล้วก็มีรายละเอียดให้เราได้อ่านนะคะ ก็คือ การกด F2 เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลนะเบื้องต้นสำหรับในเกมนะ ที่เราสามารถดูได้แบบอย่างรวดเร็วนะ โดยที่เราไม่ต้องแบบ ไปดูจากใน YouTube หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูได้เบื้องต้นจากในนี้เลย หรือว่าเราเล่นในเกมอยู่นะคะ เราเล่นเกมอยู่นะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้อง Free Training นะ เราก็สามารถกด F2 ขึ้นมาดูเจดอันนั้นได้เลยนะ ว่า เอ๊ะ มันคืออะไรหรอ เจดนี้ชื่อนี้มันคืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้ามาดูได้นะ ก็คือแบบว่าค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะสำหรับปุ่มนี้ ถ้าเกิดว่า มือใหม่นะคะ เราก็ใช้บ่อยนะ แรกๆก็คือแบบ ก็กด F2 มาดูนะว่าเจดนี้คืออะไร แต่ถ้าหลังๆเราก็จะจำได้แล้วเนาะ ก็จะไม่ค่อยได้เปิดมาใช้แล้วแหละ โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับ 10 เทคนิคนะ ที่ควรรู้ในเกม Naraka ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีข้อไหนที่เพื่อนๆยังไม่รู้แล้วได้รู้จากในคลิปนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว่า อันไหนบ้างนะคะ ที่ยังไม่รู้ จริงๆเราทำมาเราก็พยายามรวบรวมคิดว่าอันไหนเพื่อนๆน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ หรือว่าเป็นพวก setting ต่างๆ ที่อาจจะเห็นว่ายังไม่มีคน เอามาบอกกัน หรือว่าเขารู้กันอยู่แล้ว อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเราก็พยายามโอเคลองรวบรวมมาดูนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ